ครับวันนี้เดี๋ยว เรามีทริปเดินทางนะครับเดี๋ยวไปที่แก่งกระจานครับวันนี้ออกเช้าหน่อย ตอนนี้ก็เวลา ตี 2กว่าๆนะครับ ตี 2:30ครับกำลังเดินทาง อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ไปเจอกันที่หมายนะครับ3 ชั่วโมงน่าจะถึงไหมพี่
ประมาณนั้นนะ
ประมาณ3 ชั่วโมง
เช้าประมาณ6 โมงเช้าครับ
ประมาณ6 โมงเช้านะครับ นี่ครับกำลังจะลงแล้วครับ เราจะเดินทางผ่าน เส้นทางดาวคะนองนะครับ ก็ยึดตามเส้นทางดาวคะนองวิ่งตรงไปเลยนะครับ ออกฝั่งสมุทรสาครนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงเดินทางมาถึงแก่งกระจานแล้วครับเดี๋ยวรอไต่พาเข้าหมายครับตอนนี้ เดี๋ยวช่วงโยมีนาเขาเข้ามาแล้วคันหนึ่ง นี่ อาจารย์ นี่
ห้ามใส่รองเท้าคนละข้างนี่บวกข้างปล่อยข้าง
ถึงแล้วครับ ดูหน้าหมายกันครับ นี่เดี๋ยวของถึงแล้ว นี่ครับ
ทุ่นหนึ่ง
<laughs> ทุนหนึ่งในตำนานท่วมไปแล้วครับ
<laughs> ทุ่นสองจะมองผ่านนะบอก
ทุนสองอย่ามองผ่าน
อันนี้พี่ปัดให้ยืมใช่ไหมครับ ใช่ครับผมใช่เลยพี่
เปิดตัวไหนนะเอ็นถึงจะวิ่งไง
ครับเดี๋ยวเรามาดู การประกอบเบ็ดแล้วถึงหมายแล้วครับ
คือแค่มันไปใช้ยากอย่างนี้เลย
ลมแรงมากครับนะวันนี้ ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่าต้องรอติดตามครับ นี่เบ็ด มองไม่เห็นเลยเบ็ดจะกระโจนลงแค่แล้วครับ เอาบรรยากาศไปก่อนนะ ครับมาดูผลงานครับ อากาศไม่เป็นใจมากๆวันนี้ มีแต่หมอล้วนๆครับหมอล้วนๆนี่ หมอครับหมอ สวัสดีครับนะเดี๋ยว นี้เราก็ได้เวลาจะกลับกันแล้ว ก็เดี๋ยวพบกันทริปหน้า ขอบคุณมากๆครับ นี่บรรยากาศสุดยอด ใครที่ต้องการที่อยากจะมาแก่งกระจานก็ สามารถติดต่อ ไต่ต้องนะครับไต่ต้องแก่งกระจาน บอกเลยว่าการบริการของไต่นี่สุดยอด นะมาแต่ตัวก็ได้ครับ มี ข้าวปลาอาหารน้ำดื่มทุกอย่างครับไต่บริการให้ แบบโอ้โหถึงใจครับ นะอยากได้อะไรนี่สั่งไต่ได้เลย นะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปแล้ว ก็ นี่ครับ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับนั่งเรือประมาณสัก5 นาทีก็ถึงครับเป็นหมายเกาะช่วงนี้จะเป็นหมายเกาะซะส่วนใหญ่เพราะว่าน้ำขึ้นมาเยอะนะครับ ก็จะมีเกาะที่ ยังเหลืออยู่นิดหน่อย คงอีกไม่นานน้ำก็คงท่วมไปหมดเราก็คงจะได้ขึ้นมาตรงเนินตรงนี้ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีทั้ง แพที่ไต่กำลังสร้างนะครับ มีไต่หลายคนนะครับสำหรับแก่งกระจานก็นาๆจะมาไต่ไหนก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความชอบของนาๆว่าชอบการตกปลาแบบไหนนะครับสำหรับทริปนี้ผมก็ขอจบ นะครับเพียงทริปเพียงเท่านี้ขอบคุณนาๆทุกท่านที่ให้กำลังใจและคอยติดตามสำหรับเหยื่อพรานหมงในแต่ละทริปแต่ละทริปที่ผ่านมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วพบกันทริปหน้าที่ไหนนั้นเราต้องมาติดตามกันนะครับ